แดงงามโชคนำชัยชนกับนินทองไล่โชคประทานแดงโชคนำชัยชนกับนินทองไล่โชคประทาน ทองโกไข่ตาดูกระบี่นะครับ นี่คือนินทองไล่โชคประทานหรือที่เขาเรียกกันว่าเสื้อดำเสื้อดำ ของนายบิ๊กเพล่ากระบี่นะครับชนสี่ลานสองแสนบาทครับคนนี้
ที่ขายโคฝั่งซิงนะครับ
ไอ้ดวนหมาไปครับ
โคพลังซิงกับ
นี่คือดวนหมาไปตัวจริงครับ
ครับ
ผ่าห้างมาตอนเดียว
ครับดูสรีระก็ไอ้ แดงจะเทียบเทียมนะครับที่จะมีห้าง
ครับ ห้างพามาไม่มัด
ห้างนี้กับ ไอ้ตัวนิ่มนี่กับ นิ่มสองไร่ตัวภาษาได้เสื้อดำนี้กับ
แดงโชคนำชัยหรือแดงแสนดีของบังยีไก่โกพลังสิงห์นครที่ธรรมราชนะครับฝั่งถึงอายุในเขตอำเภอเมืองครับ
น้ำ กองแฟงปนิดกับ ไฟดำนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ปีโกตีนะครับทางมาจากกันพลัง
ครับ
กรรมการนายผู้รับมันรู้นะครับอะไรญาตินะครับ หัวเขาว่าร่วมกัน ไอ้แดงก็ ดับเข้าไปไอ้ดำ ไอ้ดำมาพื้นครับ
ไอ้แดงนี่ดวนหมาไฟบอกแต่ก่อนไม่ใช่ดวนธรรมดา
ไฟก็บังยีครับ ไอ้ดำเข้าไป
นี่
เข้าไปตามไอ้แดงว่าไอ้แดงสั่งเข้ารับไป
จน
งามโฉบประสาทได้ครับ
จนตั้งสี่ล้านวานะครับ
ครับไม่ต้องกลัวว่าไอ้แดงจะวิ่ง
นี่
ไม่ต้องกลัว เพราะมีถุงเดียวนี่นะไอ้แดงไอ้แดงล็อกคอ ไอ้แดงล็อกคอ ไอ้นินตองไล่โฉบประสาทว่าไอ้นินตองไล่โฉบประสาทว่าพื้นครับ
ไอ้แดงอัดไป
หรือไอ้ดำกับทางไฟดุษากับยาซ่อมแฟนนึงกับแฟด้วยกระบวนการอยู่กันทั้งตัว
ไอ้แดงกระแทกยอดแรงๆครับ
ครับ แดงงามโฉบน้ำใจครับปรากฏว่าไฟไม่มากนะครับแต่ว่าสุดยอดของวัว
ครับ ไฟซ้ำจะพันหรือไม่พัน
ครับ ก็ขู่กันไป ไอ้แดงก็ดักเข้าเราไปไอ้ดำก็พยายามมาทางเข้า ไอ้ดำ บอยไป บอยไป ครับทางบ้านยังดูได้นะครับ พ้นการชมมาด้วยนะครับ ดำบอยไว้ดำบอยไอ้แดงใส่เขา
ไอ้แดงไปยอด
ใส่ที่กับไก่ยอด
น่าจะชนกันไม่นานกันแต่กันเจ็บๆอันนี้ มันเล่นกันเจ็บๆนะครับกูนี้มาแต่ละดอกแต่ละลำ
เล่นกันยับยับเลย
ครับ
ไอ้แดงใจเดี๋ยวไปที่ดูไอ้ดำต้อย ดูดำ ไอ้ดำขึ้นยอดอากาศดอกหรือไม่ดำคนบอกว่าไอ้ดำนี่เคยเจ็บมาวันนี้เคยล้มดำเล่นบอกแล้วว่า เคยปาท่อล้มเจ็ดตัวมา
ครับเหมือน จะบิดคอร้อนตั้งรับสิบนาทีมันไม่เปลือน
ไม่ผือกับว่าพื้ว่าพื้แดง ว่าพื้ว่าพื้กับไอ้แดงไอ้แดงกับไอ้แดงชนครับเขากับแต่มุกด้วย
ไอ้ดำบ้าไป
ไอ้ดำกินข้างไป ไอ้แดงตั้งรักได้ ไอ้แดงนี่ชนครับเขากับแต่มุกด้วย
ครับ
ฉันไม่ต้องกลัวว่าไอ้แดงจะมีหางกับ
ไอ้แดงว่าปลายห้างหน่วยตังไว้ที่บ้านแล้วนี่ลืมเอามา ลืมเอาจะไหนฮะ
วัวดีนาคอนกับวัวดีกระบี่ ดำกระบี่กับแดงนคร ไอ้ดำห้อยไว้ ไอ้แดงห้อยหน่อยกว่าแต่ว่าความ อดทนเพลงหัวสุดยอด ก็ผีบางยี่นะครับไอ้โคพลังซิ่งกับบ้านฟังซิ่งอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช อนาคตนี้กับการชุดวัวเนี่ยอาจารย์ก็เป็น มีตีหนึ่งของอาเซียน
นี่ ให้แล้วสามนาทีสามนาที ราคาจนครูซี่ตลอดนะครับคนนี้
นี่คือสุดยอดด้วยนะอาจารย์ใส่ช่องตัวนะครับ มาพื้ไอ้ดำปากพ่อไอ้แดงปากพ่อไอ้ดำตังให้พ่อ
นี่ป้าไป
ไอ้ดำตังให้พ่อคนไม่พ้น
ผ่อนไม่ผ่อน
ไม่พ้นไอ้ดำไอ้
ไอ้ดำได
กดบน้ กดบนกดบน ครับคนละไม้ครับคนละดอก เนี่ยวัวถ้าพัฒนาเวียนมากมันจะ มันจะไม่ มันไม่เลือกลากกับชนหนึ่งแล้วว่าวิธีข้าวว่าวิธีซ้ำ ไอ้แดงเทียบไปจริงกับคนเขา
ผ่านแล้วเนี่ยตอนนั้น สี่นาทีกว่าเลยครับ
แดงใจย้อนใจย้อน
สีแดงมีมีประโยชน์ต่างไว้ต่างมีประโยชน์เป็นอาวุธลัก
ครับ
ของแต่ละตัว
โอ้นินทองลายโชคประทานนะครับเสื้อดำกับกองผีโกไข่กับบันเพล่ากระบี่ กับโกแดงงามโยนำใจนะครับ หรือ ไอ้เส้นดีนะ ต้องบังยี ไอ้โกพลังซิ่งบานฝั่งซิ่งนะโกไอ้แดงว่าไอ้ดำไอ้เทียบที่
ปลายแดงมีประโยชน์
ไอ้ดำเฮงไป ทำไมนี่กับก็คือทับครับ ลูกยากยังมาทราบบ้านเรา ฝนตกก็ชุ่มฉ่ำนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ระวัง
พนานาทีกว่าเลย
ห้านาทีกว่าเลยนะครับ เพลงวัวถูกกระบวนยุดนะครับ เพลงชนถูกกระบวนยุด ในการต่อสู้เพื่อเอาชนะผู้ต่อสู้ให้ได้ทั้งสองตัวนะครับทั้งดำและทั้งแดง ไอ้แดงตั้งเขาดีนะครับ
นี่เจ็บไป
ตีเข้าไป
เจ็บนะครับแดงทำมันนั้น
เอางู
เอายอดตั้งพอเบอร์เบอร์ตัวเบอร์ตามใจเลยดันเข้าไปเต็มแรง
ไอ้แดงตั้งเขาไหมไอ้ดำออกด้วยดำ นี่เขี่ยทรายไปที่นึงครับ ไอ้แดงเขี่ยทรายไปที่นึง
เป็นวัวที่อยู่ในวัยนุ่มวัยจากกันเดียวกันตั้งรอกไว้
อันนี้ผู้ชมเห็นไหม
อ่านี่ท่านผู้ชมไทยรันครับ
เดียว
อันนี้นอกจากหน้าจอนี้
อ๋อเป็นฟางตามีเลย
อ่าครับครับตามนี้เลย
นี่ได้อย่างตรงหน้ากับดักจังหวะซอง
ไอ้ไอ้ดำห้อยไอ้แดงอย่ายอดก็ยอดแดงก็ยอดต้องครั้ง จับไปที่นึง อ่าไอ้ดำห้อยไว้ ไอ้ดำห้อยไว้อ่าแดงตั้งเข้าไหม
นี่
ไอ้แดงตั้งเข้าไอ้ดำห้อยไว้ไอ้แดงไอ้ดำเชี่ยวที่หน้าปาก ห้อยเหมือนเดิม
ตัวนี้ทำอะไรดีวะ
เด็กต้องร้องตัวนะ หยุดก็หยุดหยุดกับเขาจะหยุดกระจับหัวชนนะครับมันก็ ขยับไอ้ไอ้แดงเชี่ยตายไปที่หนึ่ง
อะไรเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีคู่นี้สู้ซี่นะครับในสนามนี้ถือว่าสู้ซี่
ชายยศต้องร้องตัวอาจารย์
ครับ
เดินผ่าไปไอ้ดำตาไอ้ดำตาลไว้ โอ้นินทองไล่โชกลาด้านนะครับก็สี่ตัวใกล้ ว่าปื้อกับว่าปื้อไอ้ดำลุกเข้าไป แต่คิดแล้วก็แต่คิดแต่คิดกับของสายของไอ้แดงนะครับ
อย่างสู้ซี่ยังตัดสินใจไม่ออกตัวนี้อยู่ตัวไหนไปนะครับ
แต่คิดนะครับทางทางผู้ชมดูดีนะครับ
สี่ล้านสองแสนบาทนะครับคนนี้ ไปละสองล้านแสน
นครกับกระบี่นะอาจารย์
ครับ
ผู้ชมอาจจะ ไม่ทันผมผางนะครับเพราะว่าในสนามกับในจอนี่ไม่ก่อชากัน
ครับต้องแหล่จอนี้ต้องแหล่จอสองนั้นจอรับต่างบ้าน
ครับ
จากเป็นปลารองอยู่ไล่จวงตัวนาทีนี้เป็นปลาเบอร์แล้วของควายดำ
จะเป็นพระเอกแล้ว
<laughs> วิ่งก้าวก็เรียกก้าวก้าวต่อก้าวเลยครับถ้าวิ่งวิ่งพลัดอะไรเลย
ดำพิงอยู่ดำพิงไว้ เล่นจะย้อนก็ไม่ได้ก็ต่อหน้าเล่นจะย้อนดีมากถ่ายทีว่าที่กับ โอแดงงามโชคนำชัยนะกับไอ้แค่นี้นะครับ ก็ตีบังยี เบอร์พลังซิ่ง มันฟังซิ่งกับนครศรีธรรมราช
ขายขายพลังซิ่ง
พลังซิ่งกับแต่บ้านฟังซิ่ง
แต่อยู่บ้านพังซิ่ง
เอาอันละ ได้พี่นะเออ
เขาคุยกันนะกับพี่ใหญ่เมียนะครับว่าซื้อว่าซื้อ ถ้าเราอยู่ซื้อ
นี่
เยี่ยมจะยอดไอ้ได้จะยอดกับไอ้ดำ ถ้อยสังลัก หรือว่า ถ้อยทำราคาหรือว่าถ้อยยาว มาไม่ยาว ถอยไว้
ระยอดไอ้ดำบน
ดีหมากระดำแดงนี้กับ ไอ้แดงแค่ดีใส่แต่เพื่อแดงงามช่วยน้ำใจกับไอ้แค่ดีก็บังยี จะยอดต่างซ้ายต่างขวานะครับ นี่คือความเสน่ห์ของวัวชนนะครับแต่ละตัวที่มันจะ พาไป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  พาไปพาไปพาไป ไอ้ดำว่าพื้นพาไป ไม่โดน
ปอนไม่บอลปอนไม่บอล
ไม่โดนกับพาไปพาไปไม่
มัน
ดำพิงไว้ อ่า
ได้ไป
ข้างนั้นดำแต่ข้างนั้น เทียบไปที่อะไรเทียบไปที่หนึ่ง เทียบไปที่หนึ่ง ชายโยดีมาอาจารย์ครับ ไอ้ดำพูดได้มาเลยก็อย่าเล่นยับยับแต่เบื่อเจ็บครับ หลังกูนี่แหละเลื่อยซอกหูนะครับหกเส้นกับสี่เส้น
ครับ
พี่น้องอย่าเพิ่งมุ่นจอฝาไปไหนนะครับแหลกกันไม่ชูใจ ส่วนเม็ด
หัวเพชรต่อเราอยู่ใต้
อยู่ใต้นี่ไม่เม็ด
ครับ
แต่ขอบคุณน้องบรรณโตกันทานะครับกรรมการผู้จัดการไอทีเอ็มกับขายกับแล้วก็น้อง เอ่อน้องแมวกับที่สนับสนุนพาแป้วนำเครื่องดีไปช่วยสังคมนะครับพี่น้องที่ไม่มี จานส้มที่บ้านนะติดนะครับ แม่มันมันใจประเด็นฝากวัวชุดหยอดกับขวาถ้าไหนขวาไหนข้างไหนข้างไหนข้างคนไม่คนไหนข้างไหนข้างตั้งรักไหนตั้งรักได้ตั้งรักนี่เพลงวัว เพลงวัววาครูเพลงวัววาครู
ใน
วาครู
นกกับนก
ใจไม้อะไรใจไม้ ได้คนละที่อาจารย์ ได้คนละเพลงครับ ไอ้แดงฝากก่อนไอ้ดำพา
ยัง
กันไหม
ยังไม่เหนื่อยทีนะครับเลยอาการแล้วไม่เหนื่อยที
มาอยู่กลางร่องพอดีตอนนี้ เพลงนี้ก็เต็ม
ไอ้ ไอ้เน้นอยู่บนครับ
ไอ้คนอยู่บนกับ
เน้นอยู่บน
วาครูกับ ทุกโยต้องเพื่อนตัวนะอาจารย์
อืม
ครับ อาจารย์นักกว่านี้
ครับ
โอ้นกผู้แดงอาบุญตะวัน
เบอร์ระวังเบอร์หนึ่งกับอีกับเบอร์หนึ่งนครนะ
ใครจะอยู่กับไอ้มีคำตอบด้วยพฤศจิกายนครับ พี่น้องชาวลาวนะครับ ว่าอย่างไรครับไอ้ดำต้อยนะครับหลุมเข้าไป แดงว่าพื้นกับคอดูไม้แดงคอดูไม้ปล่อยยอดอย่างไหมหน้าที่หนึ่งไอ้ดำเสียหน้าที่
ไล่ยอด ไล่ยอดไอ้แดงกระตุงหน้า
ตรงหน้าเหมือนกันไอ้ไอ้ไอ้ดำกับตรงหน้าแดงกับตรงหน้ารัดคนละที่
ทาง ทางควายทางพร้อมที่จะเล่นได้ตลอดเวลาทางกู
ใช่พันหัวแต่ละตัวนะครับนี่พี่น้องพวกหัวเลี้ยงแต่แต่ละตัวนะครับ สุดยอดตั้งนั้นครับ หัวชนไม่ใช่หัวหัวลาดเมื่ออาจารย์วะ
ครับไม่ใช่เป็นวัวอีกประเภทนึงเป็นวัวพันธุ์พื้นบ้านผากตายนะครับ เป็นพันธุ์เฉพาะผาก
ครับ
จิตใจมันแข็งแกร่งเลยมันสู้
สู้กับ มันไม่มันไม่ใช่ก็เรียกว่าไม่ใช่เสียเสียดูบวกก็มันก็ทางสายพันธุ์ รักไปรักไปแดงรักไปดำว่าคือรักไปลมไม่ลมรักไปรักไปยาว ยาวยาวไอ้ดำพิงไว้เท่บนเพ่งบนเด้งบนไอ้ดำเพ่งบนไอ้ดำเพ่งบน
ตายไปคุ้มตาย
ดำเพ่งบนว่าคือกับไอ้แดง
เลือกกันเลย
นักไม่นักแดงนักที่ตายไปเองตั้งตัว
ภายในสิบสามนาทีสิบสามนาที
นี่คือเสน่ห์ของสนามกีฬาผู้บาปอลอนนะพี่น้องครับ
ลอม
ไอ้อย่างทุกไปไปก่อนทุกไปมาตามตัวทุกครับนี่คือตัว
ดูได้
อ่าทุกอย่างว่าถอยแล้วถอยแล้วไปดับถอย ไปดับก่อนครับ ไปดับถอยไป ไอ้แดงก็บางทีตัวนี้ผู้แดงงามครับ โชคนำชัยปากกาแจ้งดีครับเจ๊เจ๊
ไอ้แดงมีปลายยอดก็ไป
รับลำทีหน้าดูคือหน้าหน้าดูคือที่นะครับ ดำอยู่กับไม่รู้ครับอาจารย์ประเดิมนี่คือตอนนี้ก็ดำ
ครับ
รับรับคือไอ้ดำไอ้ดำก็ไม่รู้ว่าก็รู้นะ ไปไกลเลยครับไปไกลตอนนี้ไปไกลแล้วมือเขาคนไกลไปแล้ว มือเขาคนไกลไปแล้วแค่หน้าที่นี่ไอ้ดำว่าปืนสี่พันผู้คนไกลมากมา ไอ้มาเจอผู้ชมว่าได้ดีผู้ชมว่าปืนครับ แน่
ลำนะครับซี่กลางรุไทยลำนี้ลำมัดเลย
ครับเกิดมาพลมเดียวจะพออาจารย์
ครับซี่กลางรุไทยลำ
แล้วยังก็พูดกับไอ้เด็กว่าพูดกับ หลังจากลุกขึ้นมาแล้วไอ้เด็กมันจะไปตั้งที่ แน่แน่แน่เพื่อนหัวกันในสนามครับ แน่ครับ แต่ละรุ่นแต่ละตัวว่าพูดกับ ไอ้บ้างก็แน่เวกกับ
ลำลา
ไม่ได้ไม่ ทำพัดแล้วนะครับ ไอ้ดำ ไอ้ดำมัน เสื้อดำนอน ข้าชาย วายถึงคนเขาก็ไอ้แดง ไม่ให้ข้าม
เป็นการป้องกันทำการทำลายมัน
ป้องกันที่จะโดนเขากับ แต่ขั้นน้ำเลยนะครับขั้นยกแพ้นะครับ ถ้าอย่างขึ้นไม่
สมมติว่าแดงทุกฤทธิ์ก้าวตาและดุดนี่ก็ได้นี่เราขึ้นไม่ได้กันนะจะไม่ได้ใหม่เดียวนะครับตามกติกาปะนั้น
อย่างสิ่งกว้างสิ่งกล้ามนะครับ วันนี้ประวัติมาที่มาโดยตลอด
มันกว้าวแม่ตัวนี้ยกขึ้นครับ
เป็นสุดยอดวัวจริงกับแต่จากแพ้วันนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดวัวของสายพันธุ์วัวจริงมีใครการเมืองล่างดี ไอ้แดงก็เทียบไป
ไอ้แดงก็ไม่ได้ทำลายเลยหมากหนักนะครับเพียงแต่มันคุ้มเชิงไว้แม่นี่ยกขึ้นนะ
ขันน้ำวัดนึกกับขันน้ำ
ต้องรอจนก็น้ำจมนะครับ เขาไม่ยอมแพ้นะครับ
เขาไม่ยอมแพ้ก็ถือว่าเคยเคยล้มแบบนี้มาแล้วอาจารย์นะ
ครับ
แดงงามโฉกนำใจตัวนี้กับในอนาคต
มันนอนหนิงเผื่อไม่ต้องการให้ควายแดงไปทำลายมันนะครับ
ในอนาคตตัวนี้นะต้องใจนะครับแดง
แดงก็ยังตกใจครับว่าเพื่อนนัดอักตีเนาะ
มาอยู่ที่ขันน้ำกับขันน้ำจมไอ้ดำมันลุกขึ้นก็ต้องแพ้ แดงมายืนแลพุ่นงานกับ มายืนแลพุ่นงาน มันถ้าผู้ดำบอกว่าอย่าขึ้นได้ดำจึงกันไหม
ได้เลยครับกันน้ำจมเลยครับ
โอ้แดงงามจุน้ำใจอาจารย์กับ
โนบังยีครับมาจับวัวตัวตัวเองครับ จะหมายนะครับควายแดงนี่คุณครับ
ไฟดำก็ไม่ไม่ไม่จะเสียของไรกับมันเราจะไปอยู่ในอยู่ขึ้นไม่ได้
สิบแปดนาที สิบแปดนาทีครับพี่น้องสิบแปดนาที